สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสมุทรสาคร วัดท่ากระบือ วัดท่ากระบือเป็นอีกหนึ่งวัดดังแห่งหนึ่งของสมุทรสาคร ที่มีพระองค์ใหญ่กลางแจ้งที่เห็นเด่นชัดคือ พระไพโรจน์วุฒาจารย์หรือหลวงพ่อรุ่ง ท่านคืออดีตเจ้าคณะอำเภอกระทุ่มแบน อดีตเจ้าอาวาสวัดท่ากระบือ ผู้เข้มขลังด้านเวทมนต์คาถาวิทยาคม ลูกศิษย์รุ่นเก่ามักได้รับวัตถุมงคลหลายชนิด ประเภทพระกุ ผ้ายันต์ ผ้าประเจียด ธง ตะกรุด เลื่องลือเรื่องพลังพุทธานุภาพ ป้องคุ้มครองภยันตราย โรคภัยไข้เจ็บ ค้าขายเจริญรุ่งเรือง ด้านข้างสองมุมมีรูปปั้นช้างและรูปหล่อหลวงพ่อรุ่ง ให้ปิดทองตีฆ้องระฆังเสริมมงคล ประวัติความเป็นมาของวัดท่ากระบือ วัดท่ากระบือเดิมเป็นเพียงสำนักสงฆ์ ตั้งขึ้นเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบ ต่อมาจึงยกฐานะเป็นวัด เหตุที่ชื่อว่าวัดท่ากระบือ เนื่องจากบริเวณนี้แต่เดิมเคยเป็นท่าน้ำสำหรับวัวควายลงกินน้ำ และมีการบูรณะมาจนถึงปัจจุบัน พร้อมกับสร้างรูปหล่อหลวงพ่อรุ่งที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยรูปหล่อหลวงพ่อรุ่งสร้างจากเนื้อโลหะ ขนาดหน้าตักกว้าง เก้าจุดเก้า เมตร สูง สิบสองจุดเก้า เมตร ที่ประดิษฐานณลานติสลานุสรณ์ ลานจอดรถด้านหน้าวัดท่ากระบือ
อ๋อขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ วันนี้มาไหว้หลวงพ่อรุ่งเหรอคะ
ครับผมเพิ่งมาครับ
แล้ววันนี้เป็นวันปิยะก็เลยมาเหรอคะ
ครับผมวันพักผ่อนพอดีก็เลย มาเที่ยวกับแฟน
อ๋อที่นี่เขามีเอ่ออะไรดังๆไหมคะถึงมาที่เนี่ยค่ะ
อ๋อก็มีหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์ท่านมี วัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์ด้วยหลวงปู่รุ่ง
อ๋อ ขอบคุณนะคะให้ที่ให้สัมภาษณ์ค่ะขอบคุณค่ะ
กราบไหว้พระองค์ใหญ่แล้ว ฝั่งตรงข้ามกับพระองค์ใหญ่ เป็นพื้นที่ในส่วนของวัดท่ากระบือ มีพระวิหารและอุโบสถที่มีความงดงามภายในอุโบสถประดิษฐานรูปหล่อหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อรุ่งให้ได้กราบไหว้บูชา วิหารหลวงพ่อรุ่งสีขาวเป็นรูปทรงเรือสำเภา บริเวณหน้าบันประตู มีลวดลายปูนปั้นที่งดงาม เมื่อเข้าไปภายในพระวิหาร มีรูปหล่อหลวงพ่อรุ่งให้กราบไหว้ บริเวณผนังสวยงามด้วยลวดลายลงรักปิดทอง นอกจากนี้ภายในตัววัดเองก็ยังมีถาวรวัตถุอื่นๆ ให้ชมความงามอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิหารหลวงพ่อรุ่ง พระอุโบสถ เจดีย์ลายพระปรางค์สี่องค์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ให้กราบไหว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ถ้าใครได้เดินทางมาวันเสาร์อาทิตย์ ก็สามารถเดินชมตลาดริมแม่น้ำท่าจีน ที่ชาวบ้านจะเอาข้าวของมาขาย ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นสินค้าเกษตรจากสวน ของกิน เครื่องดื่ม ขนม ของฝาก ให้ผู้ที่สักการะหลวงพ่อรุ่งได้จับจ่ายอีกด้วย หรือจะให้อาหารปลาที่ท่าน้ำของวัด งานประจำปีวัดท่ากระบือจังหวัดสมุทรสาคร พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ถึง สอง ตุลาคม ซึ่งภายในงานมีการทำบุญปิดทองไหว้พระ ทำบุญคล้ายวันมรณภาพ ทำบุญยกช่อฟ้าวิหารจตุรมุข มีร้านค้ามาจำหน่ายให้เลือกซื้อเลือกกินอย่างหลากหลาย มีอุโมงค์ไฟสุดอลังการ และมหรสพให้รับชมกันทุกคืน สำหรับใครที่พาลูกหลานมาเที่ยวงาน ภายในงานก็ยังมีเครื่องเล่นมากมายไว้ให้ด้วยค่ะ เมื่อเรามาเที่ยววัดท่ากระบือ ก็อย่าลืมรักษาความสะอาด โดยทิ้งขยะในบริเวณที่มีการจัดเตรียมไว้ให้ ไม่ขีดเขียนลงบนโบราณวัตถุ กำแพงวัด สถานที่ต่างๆภายในวัด และอย่าลืมอุดหนุนสินค้าประจำถิ่น เพื่อเพิ่มรายได้ทางเศรษฐกิจให้กับชุมชนด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไปด้วยกัน ดอทคอม สมุทรสาคร ดอท โมด ดอท จีโอ ดอท ทีเอช คลิปวิดีโอจาก YouTube ช่องเฮียพี และวัดท่ากระบือที่ให้เรามีภาพสวยๆมาให้ชมกันค่ะ